สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันนะครับ ในช่องแดงสามวานะครับนะในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะ ที่มาพบกับท่านท่านผู้ชมเป็นประจำแต่วันนี้นะครับ เป็นรายการสัญจรนะครับนะถ่ายทำที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับนะ บางที่นะครับนะวันนี้ก็ในบรรยากาศนะครับนะเขียวขจีนะครับท่านผู้ชมนะมีภูเขานะมีมีป่าไม้นานาพันธุ์นะครับนะให้ท่านผู้ชมได้ <laughs> ได้สัมผัสนะครับช่วงตอนเช้าๆนะครับนะตอนเช้าๆก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะครับนะที่ให้ความกรุณานะครับนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็เอาไปตามช่องต่างๆนะครับนะของแดงสามวาให้สังคมได้รู้ลึกนะครับนะการบ้านการเมืองของประเทศไทยเรานะครับเราต้องช่วยกันอย่างไงถึงจะให้การเมืองพวกเราเนี่ยมันก้าวข้ามนะครับนะพวกเห็นแก่ได้พวกเห็นแก่ตัวนะครับประโยชน์ส่วนตัวนะคนกลุ่มนี้ทำลายประชาธิปไตยมาตลอดนะครับนะมันไม่ได้รักชาติแต่มันรักชาติเหมือนกันครับแต่รักแบบน้ำลายไหลครับท่านผู้ชมนะเข้ามาก็โอ้โหประเทศเหลือแต่ก้างครับ <laughs> เหลือแต่ก้างเหลือแต่ตอครับนะไม่เหลืออะไรให้ลูกให้หลานพวกเราครับมีแต่หนี้แต่สินนะครับที่มันทิ้งไว้เห็นหรือยังครับแปดปีที่แล้วครับนะมีแต่ก้างนะครับมีแต่ตอครับนะไม่เหลือท่านไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงตรงนั้นท่านไม่อยากก้าวข้ามตรงนั้นเลยครับคนไทยครับนะผมเชื่อนะว่าคนไทยนี่มีความสามารถทำให้ประเทศชาติของเราใสสะอาดนะครับเป็นประชาธิปไตยนะครับเหมือนกับนานาอารยประเทศเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอย่างนั้นครับนะถ้าทุกคนร่วมใจร่วมแรงนะครับนะในการที่เรายืนหยัดนะครับว่าประเทศนี้ต้องปกครองในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับต้องยึดเสียงส่วนใหญ่เท่านั้นครับเหมือนกับทรัมป์เหมือนกับไบเดนครับประเทศอเมริกาเนี่ยเขาทำไมเขาทำไมถึงทำได้และทำได้แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองได้ครับทำให้ประชาชนของพวกเขาอยู่ดีกินดีครับมีสวัสดิการครับนะอย่างคนแก่รุ่นเรารุ่นผมเนี่ยครับต้องได้นะครับนะ เกือบแสนครับท่านผู้ชมไม่เอาเลย นะพวกเราก็อยู่ที่พันสองอย่างนี้ครับ <laughs> อ่าพันสองก็ยังมากันแน่กันแหนอีกครับ รัฐบาลนี้กำลัง เล็งนะครับนะกำลัง เอ่อนะครับมีแนวคิดว่าจะทำนู่นทำนี่พวกคุณก็มาขวางทั้งหมดครับ นะแล้วประเทศชาติได้อะไรครับท่านผู้ชม นะคุณต้องนะครับ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะถ้าจะให้พวกคุณมายอมรับ รัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับนะ สิบเอ็ดล้านเสียงมันเป็นเรื่องแปลกผมไม่ว่าครับนะ แต่นะครับ การวิพากษ์วิจารณ์นี่ครับ นะกับการเพื่อที่จะจ้องล้มรัฐบาลมันแตกต่างกันครับ นะต้องแยกแยะนะคุณมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่การตัดสินไม่ใช่ว่าไอ้จตุพรอย่างนี้ครับ นะไม่ใช่ว่าไอ้สนธิอย่างนี้ครับ นะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นไอ้ไทยกรอย่างนี้ครับ ที่จะมาตัดสินชี้ขาดไม่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นนะครับ นายพลอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับคุณไม่มีสิทธิ์มาชี้ครับ นะแต่คุณวิพากษ์วิจารณ์ได้ดีไม่ดี นะครับเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญก็นะครับ ให้สิทธินะครับการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณานะครับ นะมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่คุณเนี่ย นะครับมันล้ำเส้นครับมันเกินความเป็นจริง นะอย่างไอ้สมเกียรติอ่อนวิมลอย่างนี้ครับ อย่างอิมาริกาอย่างนี้ครับ มันเห่าทุกวันครับท่านผู้ชมแล้วเราจะยอมมันได้ยังไง นะเพื่อที่จะด้อยค่าเพื่อที่จะนะครับเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาไม่ได้ขี่รถถังเข้ามานะ เขาไม่ได้ล้มล้างการปกครองเข้ามานะครับการเข้ามาคือเข้ามาตาม ตอกนะครับออกตามประตูนะครับเขาไม่ได้มาแบบพวกมึงเนี่ย แต่ถ้ามารถถังแบบพวกมึงเนี่ยพวกมึงชอบใช่ไหม ถ้ามึงชอบมึงก็นะครับ มึงทำได้ไหมล่ะยุคนี้ครับ มันทำง่ายไหมล่ะยุคนี้ นะครับออกมาได้ครับ แต่พวกมึงจะลงยังไงครับกูถามหน่อย <laughs> มึงจะลงยังไงล่ะภูมิธรรมนะคุมอยู่ นะครับภูมิธรรมเวชนะชัยนะครับ คุมกลาโหมอยู่ครับมันเปลี่ยนยุคไปแล้วนะครับ ไม่ใช่สุทินนะครับคลังแสงนะ มือคนละชั้นนะต้องต้องต้องบอกไว้ก่อน มึงจะลงยังไง ถ้าที่ผ่านมานะครับถ้าทหารไม่เอาด้วยดิ นะ ถ้าทหารไม่เอาด้วยกับพวกมึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทหารร่วมมือกับมึงเท่านั้นแหละครับ ทหารบางคนก็เห็น นะครับนะหวังแต่กับอำนาจนะครับ นะปล้นภาษีประชาชนครับ ไปแบ่งกันแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกครับปล้นยังไม่พอนะครับ นะมันเห็นชัดๆเลยปล้น เงินพันตำรวจโทดรทักษิณนะครับ สี่หมื่นหกพัน ล้านอย่างนี้ครับนั่นคือปล้นนะ ต้องไปถามไปสนธิบางสนธินะครับบุญญกลินครับ นะต้องไปถามใบประยุทธ์จันทร์โอชาครับนั่นก็สามหมื่นล้าน สามหมื่นห้าพันล้านครับเงิน เงินส่วนตัวนะครับท่านยิ่งลักษณ์ มันอย่างนี้นะครับถ้านายกที่มาจากประชาชนคนรวยเนี่ยมันมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเห็นทรัพย์สินเขาครับมันก็นะครับ นะผิวปากสิครับท่านผู้ชมนะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับความเป็นไปเป็นมาของการเมืองเนี่ยเราต้องนะครับมันขึ้นอยู่กับประชาชน นะ ประชาชนตัดสินนะครับไม่ใช่ว่าให้ พวกนะครับพวกทวงความเจริญนะครับนะพวกขยะประเทศมาตัดสินเนี่ยคนไทยต้องไม่ยอมรับครับเหมือนกับเกาหลีใต้เห็นหรือยังครับ นะทหารจะเข้ามาครับ เขาสู้ครับนะ ซุน ซอกยอนหงายท้องครับท่านผู้ชม เราต้องให้นายพลประเทศเราหงายท้องสักทีครับท่านผู้ชม นะมันจะได้เข็ดนะครับมันจะได้เข็ดหลาบ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยครับเอาประเทศชาตินะครับนะ มาเป็นที่ทำมาหากินครับนะเราเราต้องต่อสู้กันครับ เราต้องร่วมกันนะครับคนผมเชื่อนะครับว่าคนไทยต้องทำได้ครับ ที่ผ่านมาพวกเรายอมนะครับ รถถังออกมาก็โอ้ยครับดอกไม้นะครับเต็มครับมาให้รถถังนะครับ ต่อไปผมขอให้เป็นไม้หน้าสามได้ไหมครับ <laughs> นะ นะการต่อต้านนะครับนะ รถถังเนี่ยขอเป็นไม้หน้าสามได้ไหมไม่ใช่ว่าเอาดอกไม้ครับ เหมาดอกไม้มานะครับมาให้กำลังใจทหารครับมันก็วนเวียนอยู่นี้ครับวงจรระบาด นี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้องตื่นรู้นะครับ จะต้องเข้าใจว่า ประเทศเรานี่ เสียโอกาสมาพอแล้วครับประเทศเรานี่ครับสูญเสีย นะครับนะสูญเสียอำนาจให้กับคนกลุ่ม ใดกลุ่มหนึ่งมาพอแล้วครับนะผมเชื่อว่าคนไทยต้อง ต้องตื่นรู้นะครับนะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมัน มันออกมาเพื่อหาแดกทั้งนั้นแหละครับมันไม่มีพรรคการเมืองใดครับ ในการที่จะอ้างอิงว่า นะครับต้องเลือกพรรคนั้นนะนะครับอย่างจตุพรมันเคยบอกไหมว่าพรรคนี้มันดีนะพรรคนี้มันกล่าวหาแต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ดีแล้วพรรคอื่นพรรคไหนล่ะที่มันดีกว่านี้ครับ มึงต้องชี้มาครับไม่ใช่ว่ามึงมั่ว อย่างนี้หาแดกครับไทยรัฐบาลไหนไม่ได้มึงก็ต้อง นะครับนะแค้นฝังหุ่นนะครับ นะแค้นฝังหุ่น ประชาชนประเทศชาติได้อะไร นะอย่างไอ้ไทยกรเหมือนกัน ถ้ามึงบอกว่านายกอุ๊งอิ๊งไม่ดีอย่างนี้มึงจะเอานายกคนไหนล่ะ มึงจะเอาบิดามึงคนไหนมาเป็นแทนมึงก็บอกมาสิครับ นะตัวนี้มันไม่ใช่บิดามึงมึงก็บอกบอกตรงๆมึงอย่ามากันแนกันแหนอย่ามาตีกินอย่ามาน้อยค่าครับเพราะว่าประเทศไทยมันเสียโอกาสเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับจะให้กูยอมพวกมึงได้ยังไงครับ นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า มันขึ้นอยู่กับพี่น้องครับที่เราจะ ช่วยกันยังไงครับในการที่จะ ปัดกวาดนะครับ ประเทศของเรานะครับให้มัน นะครับเป็นประชาธิปไตยเหมือนกับนานาอารยประเทศเขา นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาพวกนี้มันเงียบไงครับ มันเงียบ เงียบมาตลอดนะเพราะว่ามัน มันอิ่มหมีพีมันนะครับถ้ารัฐบาลที่มาจากรถถังเนี่ย นะ ตอนนี้ก็อย่างเรื่องเดิมๆครับวนอยู่อย่างนี้แหละ ชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่ครับนะ ชั้นสิบสี่ต้องเอามาเข้าคุกยิ่งลักษณ์กลับมาก็ต้องเข้าคุกก่อนครับมันก็วนอยู่นี้ซ้ำๆเดิมๆนะผมก็ซัดมันเดิมๆเหมือนกันนะครับนะว่าจะต้องให้เข้ามาติดคุกติดตารางอันนี้ครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาขำเลยครับนะตอนพวกมึงมีอำนาจเห็นไหม ตอนพวกมึงมีอำนาจ ยึดสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาลครับนะ ยึดสถานที่ราชการพวกมึงมีมีตัวไหนบ้างเนี่ยติดคุกกูถามหน่อย นะมีตัวไหน <laughs> แล้วมึงจะมาให้นะท่านนายกยิ่งลักษณ์ติดคุกได้ยังไงไอ้พวกโง่ไอ้พวกปัญญาอ่อนครับ อย่าลืมนะครับมติคณะรัฐมนตรีออกพลกได้นะ ออกพลกนิรโทษกรรม นะครับนะได้ โอ้โหครับเครื่องไม้เครื่องมือรัฐบาลเพียบครับ อยู่ๆเขาจะให้นะครับหลานเขาเป็นนายกเนี่ยเขาจะกลับมาติดคุกพวกมึงก็บ้าแล้วปัญญาอ่อนแล้วครับ นะเลิกพูดเถอะครับนะ <laughs> คนไทยเขาขำครับเขาขำนะพวกมึงเนี่ย สู้เพื่ออะไรครับ สู้มันต้องมีหลักประกันเหมือนกูกูเชียร์เพื่อไทยไง เพราะเพื่อไทยมีแต่ให้ไง นะเห็นหรือยังเงินหมื่นเราก็ได้อะ แล้วพวกมึงเชียร์มาได้อะไรอ่ะ ได้แต่เรือดำน้ำไม่มีเครื่องครับนะ ได้แต่เรือดำน้ำได้แต่รถถังเซียงกงอย่างนี้มุกใจกูกูจะหลับหูหลับตาเชียร์ได้ยังไงญาติพี่น้องกูไม่ได้อะไรเลย เงินหมื่นก็ไม่ได้ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับคนไทย นะเราต้องมองประเทศนะครับเพราะว่าประเทศไทยมันไม่ได้อยู่ นะครับอยู่โดดเดี่ยวนะครับมันอยู่ในสังคมโลกครับ นะประเทศรอบๆประเทศเราก็ไปถึงไหนคุณต้องดูสิครับ นะไม่ใช่ว่าไม่เอาชินวัตรไม่เอาชินวัตรไม่เอาชินวัตรมึงจะให้เอาใครล่ะครับในเมื่อคนส่วนใหญ่เขาเลือก นะพวกมึงมันคนส่วนน้อยอ่ะ นะแล้วมึงมาเสือกอะไรล่ะเขาจะทำงาน นะครับแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วมึงเสือกอะไรอ่ะ นะถ้ามึงไม่ยอมรับกติกานะครับการปกครองของประเทศไทยมึงก็หนีไปอยู่ประเทศอื่นสิครับกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นไงครับ เขาต้องมาตามกฎหมายครับ นะทีละทีเวลาพวกมึงเข้ามามันไม่มีกฎหมายนะ มันความชอบธรรมตรงไหนล่ะครับไม่มีกฎหมายเลยครับ แต่เวลา เขาจะเอาคนของเขากลับบ้านครับมึงบอกว่าต้องทำตามกฎหมายที่พวกมึงเข้ามามีกฎหมายไหมล่ะ ฉีกกฎหมายเข้ามานะครับ ฉีกกฎหมายเข้ามานะพวกมึงน่ะ กบฏนะล้มล้างการปกครองครับ ผิดทั้งรัฐธรรมนูญครับ ผิดทั้งหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยผิดทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสาม นะจะให้กูไปเชื่อถืออย่างนั้นเลยครับกูไม่ได้บ้าเหมือนมึงกูไม่ได้โง่มึงมึงพวกมึงนี่ครับที่จะให้ใครมาจิกหัวครับปกครองกูไม่เอา ประเทศมาเป็นเสรีนะครับ ประเทศที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างสหรัฐอเมริกาเป็นไง เขาเสรีภาพครับนะ แล้วพวกมึงยังมางุมโข่งอยู่ครับ นะไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกนะครับโดยเฉพาะไอ้ สมเจตบุญถนอมอย่างนี้ครับสมชายแสวงการไอ้พวกนี้มันก็รอเป็นสวลากตั้งไงครับ มามันมันทำมาหาแดกอย่างอื่นไม่เป็นครับ รอเป็นสวลากตั้ง นะ เราจะยอมมันได้ยังไงครับท่านผู้ชม นะ อย่างท่านยิ่งลักษณ์จะกลับมาเนี่ย นะครับ กลับมาเอาเงินด้วยนะครับสามหมื่น ห้าพันล้านครับ นะอยู่ไหนล่ะประวิตร เงินตรงนั้นอยู่ที่ไหน นะอยู่สวนกล้วยหรือเปล่า อยู่หวานใจหรือเปล่ามึงต้องชี้แจงนะเพราะประชาชนเขาสงสัยครับ นะชินวัตรเข้ามาเมื่อไหร่มึงปล้นไงเพราะว่าเขามีเงินเยอะไง ทำไมกูจะไม่รู้ล่ะแล้วก็มาแบ่งกันแดกครับ นะอย่างท่านทักษิณก็สี่หมื่นหกพันล้านครับ นะนี่แหละครับเราต้องเปิดโปงเปิดแผลมันทุกวัน คนไทยจะได้รู้ครับ นะไอ้พวกที่ไปโง่ตามตามตูดไอ้ลิ้มนะครับ นะวันนี้มันจะไปทำเนียบครับไปยื่นหนังสือนะครับ <laughs> วันที่เก้าครับนะ มันบอกว่าจะไปยื่นหนังสืออย่างเดียวครับ วันนั้นมึงไม่ได้เห่าอย่างนี้นะลิ้มมึงบอกว่าเอาม็อบไปปิดทำเนียบครับ <laughs> เป็นไงครับจุดไม่ติดสิครับใครจะเอากับมึงเหรอครับ นะมึงไปทำเนียบเรื่องเดียวครับไปไถเงิน นะไปไถเงินอุ้งอิง นะครับอยากอยู่ต่อไหมอุ้งอิง ถ้าอยู่ต่อผมจะจัดให้นะแต่ผมต้องการกล้วยหวีใหญ่เลยนะ ในการที่จะดูแลคนของผมคนของผมมันเยอะ มึงไปก็แค่นั้นครับ นะไอ้เรื่องยิงหัวกระบาลมึงมันเสือกอะไรครับกับกับนายก มึงไปนู่นครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินู่น นะมันโง่ขนาดไหนท่านผู้ชมขนาดคดีของมันคนยิงกระบาลมันเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าจะไปแจ้งความที่ไหน แล้วคุณจะไปเดินตามตูดมันได้ยังไงครับ นะ ต้องต้องทบทวนนะครับ นะโกงเงินธนาคารครับกรุงไทย พัน เจ็ดสิบแปดล้านครับท่านผู้ชมนะ โกงด้านด้านครับ นะศาลตัดสินจำคุกยี่สิบปีแล้วครับ ไอ้ไทยกรมึงเคยถามว่ามันออกมาได้ยังไงศาลตัดสินจำคุกกี่ปี แต่เวลาพวกกูบุญทรงออกมาพวกมึงเห่าโอ้ครับทำลายนิติรัฐนิติธรรมนะครับ แต่พวกมึงเป็นไงครับไอ้โลนอิสระมันติดคุกไหมมันไปยึดสถานที่ราชการเนี่ย มันติดคุกไหมล่ะ นะ พวกมึงเห่ามึงก็เห่าให้รอบด้านสิครับ นะไม่ใช่ว่าไป ด้อยค่านายกนะครับ มีผัวคนใต้มีครอบครัวคนใต้พวกมึงก็มากันแน่กันแหนครับ นะก็มากันแน่กันแหนเห็นไหม ยังไงมานิกา มึงจะให้นายกทำเหมือนมึงเหรอ มึงจะให้นายกนี่ทำคลิปบนเตียงหลุดเหมือนมึงเหรอมึงถึงจะชอบ นะนายกเขาไม่ได้บ้าเหมือนมึงนะ แล้วมึงเป็นนะครับเป็นด็อกเตอร์ได้ยังไงครับ เป็นด็อกเตอร์ได้ยังไงอีน้องนะ ทำไมมึงถึงปัญญาอ่อนขนาดนี้ครับ นะเรื่องส่วนตัวของมึงมึงยังเอาไปอัพออกข้างนอกครับมันไม่เข้าใจครับ ตัดต่อตัดต่อก็มึงดิตัดต่อใครจะไปตัดต่อเหมือนมึงครับ อ๋อครับกูเพิ่งรู้นะว่าต้องทำคลิปบนเตียงหลุดเหมือนมึง มึงถึงจะนะครับถึงจะยอมรับ ใช่หรือไม่ครับ นะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม นะคนบางภาคก็จะเป็นจะตายครับจะเอาอย่างเดียว นะ เอาอย่างเดียวครับ หกกิโลร้อยอยู่ได้ครับนะ แต่ นะหกกิโลร้อยนี่นะรัฐบาลพ่อประยุทธ์ประวิตรมันมันอยู่ได้ครับ แต่นะครับ แปดสิบบาทร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับคนใต้กินหลากหลายอยู่ไม่ได้ครับ น้ำท่วมไม่ถึงสิบวันจะเป็นจะตายครับ นะต้องให้นายกนะครับไปขับเรือแจกนะครับ แจกถุงยังชีพนะครับไปแจกข้าวของปัญญาอ่อนครับ นายกเขามีไม้มีมือครับนะเขาจะไปได้ยังไง นะถ้าไปพวกมึงก็ด่าอีกแล้วครับว่ามาขัดแข้งขัดขาลงไปทำไมให้เจ้าหน้าที่เขาทำงาน พวกมึงก็เป็นแบบนั้นไง นะจะให้กูคิดยังไงกับพวกมึงกูคิดว่าพวกมึงที่ออกมาหาแดกอย่างเดียวครับเหมือนกับไอ้ลิมที่มันจะไปหานายกวันนี้ครับจับตาดูนะพี่น้องนะ ไปไถเงิน <laughs> รัฐบาลไหนไถเงินไม่ได้เนี่ยครับ รัฐบาลไหนมันไถเงินไม่ได้อยู่ไม่ได้ครับรัฐบาลนั้นครับ นะที่ผ่านมาเห็นไหมครับที่มันแค้นฝันหุ่นท่านพันตำรวจโทดรทักษิณเพราะว่ามันไถเงินไม่ได้ไงครับ นะท่านทักษิณไม่ให้ครับ <laughs> แปดปีเห็นไหมครับมันเงียบมันไม่ออกมาเห่าเลยนะ มันไม่ออกมาเห่านะเพราะว่ามัน ท่านผู้ชมนะ มันไม่ออกมาเห่าเลยนะเพราะว่ามันอิ่มหมีพีมันครับ นะเห็นนะ ติดไหมล่ะครับ นะม็อบมือพวกมึงติดไหม มันจะติดได้ยังไงครับสวนกล้วยแตกแล้วนะครับ <laughs> สวนกล้วยไม่เหลือแล้วครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ คงจะนะครับอยู่กับท่านผู้ชมไม่นานนะเพราะว่าจัดรายการนอกสถานที่นะครับนะ จัดรายการนอกสถานที่วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับมาสัมผัสธรรมชาตินะครับ นะธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวดังนะครับนะประเทศไหนผมไม่บอกนะ <laughs> ให้พี่น้องค้นหาเอาเองนะครับว่าอยู่ประเทศไหนนะแต่ผมไม่ได้อยู่ไทยแน่นอน นะครับนะ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะครับที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมช่องแดงสามวานะครับนะ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมีความสุขนะครับ ปรารถนาสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับนะขอบคุณแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ